สวัสดีครับ ผมบ่าวชัยภูมิครับ เรียบร้อยครับ กลับบ้านครับ ค่ำ มื้อนี้เอาจนค่ำเลยครับ มื้อนี้ นี่ครับ เตรียมของไว้แล้วครับ กำลังเหยื่อเบิดพอดีพี่น้อง เหยื่อตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ เหลือน้อยเดียวครับ เบิดพอดี เดี๋ยวกลับบ้านครับ เดี๋ยวเบิ่งปลาในกระชังครับ เดี๋ยวปลากระชังกลับบ้าน นี่นะครับ มื้อนี้ครับ นี่ครับ ได้ปลานิลใหญ่สองตัว ไซส์โลอยู่ แล้วตัวเล็ก ตัวเล็กได้หลายตัวอยู่ โอเคครับผม กลับบ้านครับ